ระทึกกันทั้งรัฐบาลครับ 29 สิงหาคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของ จริยธรรมของนายกรัฐมนตรีแพทองธารจากกรณี คลิปเสียงคุยกับฮุนเซนครับ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
คำถามสัญญาณแบบนี้ผมว่าในทางการเมืองพออ่านออกนะ
ครับ
สถานการณ์แบบนี้ บอกชัดเจนแล้ว29 สิงหาเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างกุนซือต่างๆเนี่ยจะ save แพทองธารยังไง ผมว่าต้องคิดแล้วตอนนี้เพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าตัวเลขเนี่ย
โอ้โห
ตัวเลข
ตัวเลขเท่าไหร่นะ
54 54มาแรง 54
54 ตอนนี้วิ่งวุ่นเลยแต่ไม่รู้เป็นฝ่ายไหนแหละครับ
ไม่ ใช่หวยนะครับ 54เขาบอก54มาแรงมาก
มันทำให้บรรยากาศทางการเมืองและบรรยากาศในการบริหารประเทศตอนนี้
ครับ โอ้
รู้สึกอึดอัด
ถามว่า 29 สิงหาเนี่ย
อึมครึมครับ
เร็วจากสิ่งที่คาดการณ์ไหม เร็วฮะ
เร็ว
เร็วจากสิ่งที่คาดการณ์
ครับ
และ29 สิงหาเวลาพิจารณาเรื่องของทางการเมืองผลหรือว่าจะ save นายกรัฐมนตรี save แพทองธารยังไงเนี่ยในการวางแนวทางหรือว่าฉากทัศน์ในทางออกเนี่ยให้ดู 2-3 คดีอย่าดูแค่คดีเดียว ให้ดู3คดีนะ
นี่ในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ย
ครับ
จะเป็นกระดาน6ครั้งสำคัญในบริบททางการเมืองของประเทศไทยครับ
ครับ
คดีมันเข้าไปสู่โหมด Killing Zone อยู่3ส่วน
คดีพ่อลูกเนี่ยเขาบอกจะเป็นตัวพลิกเกมทางการเมืองหรือว่ากำหนดเกมทางการเมืองเลยมองไปอนาคตเลยว่าการเมืองจะเป็นยังไงนะเริ่มจากนี้ก่อน22 สิงหาคดี112ของคุณทักษิณ
นี่ 22 สิงหาคมนี้ตอนนี้
ครับ
สภากาแฟ วางหมากกันแล้ว
ว่างมากห้าม
ว่าระหว่าง พ่ายและชนะศึกอย่างไหนมากกว่ากัน
เหรอ
ตอนนี้ฝ่ายชนะต่อ
ไอ้
7-2
คุณบาบันอย่ามาเอาเรื่องคาสิโนรายการนะไม่ได้
<laughs> อันนี้
ตรงนี้ผมว่า
สภากาแฟ
ไอ้ก็เขาสบายเขาสบายนะเขาสบายบายนะเขาสบายสบายนะ
ก็เอา สบาย สบายสบาย
เขาสบายนะ
อ่ะ
แต่ที่ไม่สบายเนี่ยฮะ
คดี ไม่สบายนะ
สองคดีนี้แหละครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ฮะ29 สิงหากับ9 กันยาเนี่ยฮะ
เนี่ย
ครับ
หนักหน่วงอยู่ครับตอนนี้ลุ้นกันระทึกกับสองเรื่องนี่แหละครับ
29 สิงหาคดีคลิปของท่านนายกและก็9 กันยาคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณชินวัตร
ถามว่าคดีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยที่ติดกับดักชะตากรรมอยู่ตอนนี้
ครับ
ถ้าเกิดปัญหาแล้วใครจะได้
ครับ
นี่มาดูนี่
ชะตากรรมตรงนี้พรรคการเมืองเขามีใครได้ใครเสีย เพื่อไทย
เพื่อไทยตอนนี้เสียคะแนนนิยมเลย
เสีย
แม้ว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารซึ่งตอนนี้รักษาการนะซึ่งตอนนี้หยุดทำหน้าที่นะ
ครับ ครับหยุดปฏิบัติ
พยายาม action ว่ายังทำหน้าที่รัฐมนตรีอยู่นะ
ครับ
แต่คะแนนนิยมเสีย
เพราะมันผสมหลายเรื่องบวกกับภาวะเศรษฐกิจด้วย
ใช่ ภาวะเศรษฐกิจเจอกระหน่ำซ้ำเติมจากภาวะแรงปะทะชายแดน
ครับ เสถียรภาพพรรคร่วมเรื่องของความแย้ง
โอ้เต็มไปหมดเลย
ชายแดน ความเป็นผู้นำนายกโอ้เยอะแยะหมด
พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
ก็ไปด้วยกัน
คะแนนก็ยังไม่ฟื้น
นะเอาฝั่งนี้ก่อน
นะ
ไอ้พรรคฝ่ายค้านอย่างประชาชนก็ไม่ได้ดีขึ้นนะเพียงแต่ว่า
ก็ไม่ดีขึ้น
ฝั่งรัฐบาลเนี่ยแย่ลงแค่นั้นเอง
ใช่
ว่าไม่ได้ดีขึ้นนะ
ภูมิใจไทย
ก็เสียคะแนนรังวัด
เสียรังวัดตอนนี้ทั้งรังวัดที่ดินทั้งรังวัดว่าเรื่องการถอนตัวจากรัฐบาล
ทั้งรังวัดของที่ดินทั้งรังวัดของคะแนนนิยม
อ้าวพลังประชารัฐลุงป้อมพยายามดึงสรรพกำลังเข้ามาอยู่
พลังประชารัฐเอง พลังประชารัฐตอนนี้ได้ตั้งคำถามว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ลุงยังสู้ไหม ตอนนี้คาสิโนเปิด
<laughs>
คือลุงยังสู้ไหมแต่ฟังลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมสู้นะและ action หนึ่งนะสู้ศึกต่อนะ
สู้ แต่สู้ตอนนี้ลุงป้อมเปิดกระดานเปิดประตูเนี่ยมีแต่โอ ATM นะอะไร
ส่วนพรรคใหม่อ่ะตอนนี้มี 2-3 พรรคเนี่ยแต่พรรคหลักคือพรรคโอกาสใหม่ที่จับตานะ
ใช่
ยังไม่ take off ยังไม่เปิดตัวทางการแต่ระดับเชิงลึกเนี่ยพรรคโอกาสใหม่เนี่ย
ใช่ เดินไปแล้ว
เดินลึกมาก
แต่มันยังไม่ take off
ยังไม่ take off เขาเรียกแท็กซี่อะแท็กซี่
ใช่ยังอ่ยู่เงี้ย ยังอยู่อย่างเงี้ย คราวนี้
นี่
แล้วอะไรมันเกิดขึ้นตอนนี้สถานการณ์ในชะตากรรม
เขาบอกว่าตอนนี้ ชาตินิยม ความไออุดมการณ์ชาตินิยมมาแรงมากนะ
มาแรงเลย
และต้องการผู้นำแบบที่เข้มแข็งอันนี้คือคำถามอยู่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้ชะตากรรมเป็นอย่างนี้แล้วทางเลือกนายกแพทองธารเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่แค่ไหนครับ
ทางเลือกเวลาพูดทางเลือกคือทางเลือกที่ save อ่ะที่ save นายก save แพทองธาร
save แพทองธารเนี่ยจะอยู่ที่ไหนครับ
ตรงไหนดีสุด
ถ้าลาออก ตอนนี้ชัดเจนที่สุดในพรรค มีคุณชัยเกษมเป็นทางเลือก
นี่ลาออกในความหมายตรงนี้คือลาออกก่อน29เหรอ
ก่อน29ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งอะเอางี้แล้วกัน
คือ อย่าลาออกใกล้ๆนะ
อย่าลาออกวันที่ 28แล้วกัน
เพราะถ้าลาออกใกล้ๆก็มองเจตนาแล้วศาลจะไม่จำหน่ายคดีก็ได้นะเขาบอก <laughs> คือถ้าบอกว่าถ้าลาออกแล้วศาลจะจำหน่ายคดีเนี่ยอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีส่วนที่เราไม่คาดคิดเยอะ
อันนี้ลุ้นอะ ลุ้น ใช่
ครับ
ถ้าลาออก save แพทองธารได้และก็รอวันใหม่ ยังอายุน้อยยังมีทางออกและให้คุณชัยเกษมมาลันอีกพักหนึ่งแล้วก็ยุบสภาไป
ทางเรื่องนี้ ใช่ไหม
ยังมีโอกาส
หรือว่า save แบบนี้สู้จนนาทีสุดท้ายมั่นใจในข้อมูลและก็วันที่ 21 สิงหาคมเนี้ย ท่านนายกกับเลขาสมช.
ครับ
จะให้ปากคำ2ปากคำเนี่ยสู้ได้ไหม
ศาล ผมถามศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าปกติเนี่ยตอนนี้ดูเอกสารกันหมดทุกอย่างแล้วแต่ผู้ถูกร้อง
เป็นยัง
เสนอบอกว่าอยากไปเบิกปากเป็นพยาน
ครับ
นะเบิกปากด้วยตัวเองเขาก็เลยให้สองก็คือผู้ถูกร้อง
คำถาม
และสภาความมั่นคง
คือคำถามพยานยังไม่จบแต่ทำไม21พอ29แล้วเนี่ยวินิจฉัยเลยเนี่ยปกติแล้วจะทอดไปประมาณ15วันไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเขาอ่านเอกสารหมดแล้วผมก็ถามแล้วพี่วี
โอ้ โห
ผมก็ถามเป็นกระบวนการเพราะปกติถ้ายังไม่
ครับ
พูดง่ายๆถ้ามันดูหลักฐานประจักษ์พยานไม่ครบ
ครับ
ยังจะไม่นัดก่อนต้องหาเอกสาร
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาปิดปั๊บเนี่ยต้องทอดไป15วันเป็นอย่างนั้น15วันนะถึงจะวินิจฉัยแต่นี่คือ21 ปากคำเสร็จแล้ว29เลย
สอบให้ครบก่อน ถูก ใช่ ใช่
มัน8วันนะ
แน่เขาก็บอกว่าเขาพร้อมตามกติกาตามเงื่อนไข
เอาว่าไปตามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าไป
ถ้าทางนี้สู้จนนาทีสุดท้าย
สู้จนนาทีสุดท้าย ถ้าฟังดูท่านนี่ที่ถามท่านนายกแล้วก็คือไม่มีเรื่องลาออกไม่มีนะ
ไม่มี
พูดชัดไหม
ยังไม่ชัด
อันที่3 save
แต่ พี่วีแต่ถ้ากรณีนี้นะ
save ไหม save ไหม
ชะตากรรมชีวิตผูกติดกับคำวินิจฉัยเลย
save ไหม
ไม่เสพเลยโอ้โหระทึกในฤทัยอย่างยิ่ง คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่เสียวเสียว
เอาถ้าลาออกก่อนก็ไม่คิดว่าไอ้ชิงเหรอแบบไม่
โอ้ไม่เสียวอันนั้น safe นักรบต้องเก็บชีวิตไว้เพื่อการต่อสู้ในคราวต่อไป
เหรอ อ๋อนี่พี่โอเชียร์ทางนี้เหรอ
ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่ามันต้องมั่นใจกันก่อนอ่ะ
แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนนะสัญญาณของตุลาการสัญญาณนะนี่อ่านไม่ใช่ตำนานไม่ใช่นั่นนะคือโอ้นี่น่าห่วงเหมือนกันนะ
แต่ถ้ายุบสภา
เอาทางนี้แหละ
ถามว่าเพื่อไทยพรรคร่วมมันติดกับดักเรื่องคะแนนนิยมของประชาชนนี่ไง
คือยุบสภาตอนนี้ คือก็ลำบากกันหมดเลยนะทั้งเพื่อไทยทั้งพรรคร่วมเนี่ย
โอ้เห็นทางเลือกของนายกรัฐมนตรีแพทองธารแล้วยากนายกรัฐมนตรีวันนี้ไปที่สภาตอบคำถามนักข่าวไหม
วันก่อนเมื่อวาน
เมื่อวาน
ครับ
ตอบคำถามนักข่าวไหม
เนี่ยกระแสข่าวการตัดใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ตอบและหันมายิ้มให้สื่อมวลชนพร้อมกับพูดว่าคิดถึงนะ
ถ้ามองดีๆในเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีจากการพูดคุย เน้นในเรื่องหนึ่ง หลักการนะ
ครับ
คือมุ่งเน้นนำไปสู่การเจรจาอย่าลบกัน
ใช่ไหม
แต่ในระหว่างทางของคำพูดตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นปัญหา
<laughs> ก็บอกการ save นายกไม่ว่ากุนซือหรือว่าสทรหรือว่าเสมียนหรือว่าคนใกล้ชิดยังไงแล้วแต่เนี่ยไม่ใช่บริบทแค่คดีของนายกอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับคดีของคุณทักษิณเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆคดีของไอ้อะไรนะสวหัวสวคดีเขากระดงมันเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้น save นายกแพทองธารนั้นจะลาออกก่อนจะยุบสภาหรือว่าสู้นาทีสุดท้าย อีกไม่นานก็ทราบฮะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ